ค่ะชีวิตติดกาแฟค่ะเช้านี้เปิดร้านแล้วก็แวะมาค่ะแวะมาดูนี่ค่ะ ชีวิตติดกาแฟนะคะ นี่ค่ะอร่อยค่ะตรงไหนอะดับเพลิงดับเพลิง
ร้านพัฒนะ ร้านพัฒนะเครื่องเขียน
อะไรนะ
ร้านเครื่องเขียนพัฒนะ
อ๋อร้านเครื่องเขียน ร้านเครื่องเขียนนี่ค่ะพิมลพัฒนศึกษา
พัฒนาศึกษา
พัฒนศึกษาเครื่องเขียนนะคะเมื่อก่อนรุ่งเรืองมากเลยค่ะถนนตรงนี้เพราะว่าเป็นป้ายรถเมล์นะคะพี่พิมพ์ก็มารอรถเมล์เดี๋ยวตรงจุดที่รถจอดเนี่ยตลอดเส้นทางนี้ค่ะรถเมล์จะต้องมาจอดตรงนี้ว่าเมืองเจริญขึ้นนะคะแต่เป็นเมืองเก่าค่ะ ก็ กาแฟอร่อยนะคะนี่ค่ะ ป้าต่ายกาแฟโบราณ ราคามิตรภาพนะคะเนี่ยโอ้โหไม่มีนะราคาแบบเนี้ย กาแฟโบราณโอเลี้ยงชามะนาว แก้วละ20เหรอ
ถูกไหม
ป้ายเก่าถุงละ25ค่ะ นี่โตติดกับดับเพลิงค่ะนี่ค่ะแล้วก็ตรงนี้ถนนไปขึ้นไปศาลพระกาฬนะคะเลี้ยวซ้ายก็ปางสามยอดค่ะที่ว่ามาถ่ายรูปกันอะไรกันนะคะ ตรงนี้เมื่อก่อนจะ เนี่ยค่ะจะมีลิงเยอะนะคะตรงนี้จอดลำบากเลยค่ะ จอดลำบากเลยค่ะแต่ว่า ช่วงนี้มีการจัดการที่ดีนะคะก็สามารถจะมาเดินได้ค่ะแต่ก็ระวังหน่อยนะคะจงแจรถนี่ก็ต้องเก็บก่อนนะคะเพราะเขายังหลงเหลืออยู่นะคะเขายังมีอยู่นะคะน่ะซอยไปทะลุมโนราซอยมโนรานะคะ เขาก็มีแย่งขนมแล้วถือถุงก๊อบแก๊บตรงนั้นออมสินค่ะที่เห็นรถออกมาตรงนั้นนะจุดนะเป็นออมสินนะคะตรงนั้นจะเยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นไฟแดงนะคะที่จะไปเลี้ยวขวาแล้วก็ไปทะลุร้านพี่พิมพ์ค่ะ นะคะ กาแฟโบราณนะคะ แม่ค้า 25 บาทนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเปิดดิ นี่เต็มกระติก <laughs> เต็มกระติกเต็มกระติก
<chuckles>
เต็มกระติกเลยค่ะ25 บาทนะคะ ก็
ขอบคุณค่ะ
25 บาท ขายอยู่ตรงนี้ค่ะประจำเลยค่ะ ตรง ดับเพลิงนะคะเข้าไปตรงนี้จะลิงเยอะค่ะเป็นอนามัยนะคะเป็นอนามัยหรือเป็นอะไรแล้ว
อนามัยอยู่ข้างหลังดับเพลิง
เป็น เขาเรียกอะไรนะ โรงพยาบาล
ไม่ใช่
ยังเป็นอนามัยอยู่เหรอ
เป็นสาธารณสุข
สาธารณสุขค่ะที่ในเมืองนะคะในเมืองพี่พิมพ์ก็เคยมาใช้บริการนะคะ เช้านี้ก็รถราก็เยอะแยะเหมือนกันนะคะวันจันทร์ค่ะเป็นวันจันทร์นะคะ เป็นวันจันทร์ค่ะ น้องลิงก็จะเยอะค่ะแถวนี้แต่ไม่มีแล้วมองไม่เห็นแล้วค่ะ เนี่ยจะน้อยนะคะก็สามารถที่จะ มาเดินเที่ยวชมเมืองได้นะคะ ตรงนู้นจะเป็น ลงจากศาลพระกาฬนะคะขวามือก็จะเป็นขวางไหม ขวามือก็จะเป็น สถานีรถไฟค่ะเดินมาได้ถนนนี้นะคะก็จะไป ปางแขกนะคะตรงนู้นสุดนู่นนะคะไฟแดงแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ ไปถึงวังนารายณ์ได้เลยค่ะพี่พิมพ์ลงแค่นี้ก่อนนะคะ พี่พิมพ์ลงแค่นี้ก่อนนะคะ